เลยคนเดียวเลยเหรอ
อ่าเป็นไงบ้างเดินมาเป็นไงบ้าง
ก็สนุกดีค่ะ
เหรอ
มีกำลังใจเยอะไม่ตื่นเต้นเลย
ตื่นเต้นไหม เหรออ่าเหนื่อยไหม
ไม่ค่ะ
เหรอแดดแดดแดดไม่ร้อน
ไม่ร้อน
มีอะไรฝากถึงแฟนเพลง
ก็อยากให้แฟนเพลงทุกคนได้มาดู เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดเจ็ดห้าของเราค่ะ
มาฟังกันเยอะๆใช่ไหม
มาฟังเยอะๆค่ะ
ครับผมเนาะก็นี่หนึ่งสมาชิกเราอ่ะ แล้ว มีมีมีอะไรมีอะไรฝากถึงทางบ้าน
ต้องหนีทำไมอ่ะ
มีอะไรฝากถึงทางบ้าน ตอนนี้ดีเจเราก็ขี้อายครับขี้อาย อ่า ก็โอเค
พี่บ่าวดูเลยค่ะ คนนู้นคนนู้นค่ะ
อ่าบ๊ายบาย
เปล่าครับ นู่นครับคุยโทรศัพท์อยู่เลยครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราจะบันทึกวิดีอาร์แจกนะครับที่มา ร่วมงานกับเรา